คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตนะครับการใช้งานกราฟในการ detect ค่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีนะครับ จากนั้นมาดูนะครับ เราจะมาดูเรื่องของกราฟนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมีการทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตดึงในส่วนของตัวที่เป็นโซเดียมนะครับธาตุหมู่หนึ่งขึ้นมานะครับ เราทราบกันอยู่แล้วว่าธาตุหมู่หนึ่งนี้ทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำนะครับ เอา glassware ขึ้นมานะครับนะครับผมก็เอาน้ำมาแล้วก็ธาตุหมู่หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เป็นโซเดียม นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ อันนี้ขออนุญาตขยายนะครับ เราสามารถขยายได้ เราดึงในส่วนของ Presentation นะครับ มีกราฟอยู่ตรงนี้ เราก็ดึงกราฟขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ด้านซ้ายมือของกราฟนะครับ เรามีคำว่า property อยู่ ซึ่ง property ตัวนี้เนี่ยนะครับ มีเครื่องหมายที่เป็น target อยู่นะครับ ให้เราคลิกค้างไว้แล้วลากไปที่สิ่งที่เราจะต้องการดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น beaker นะครับปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูป beaker ทันที นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน property นะครับ คลิกที่ property เราจะดูที่ temperature นะครับ ความอุณหภูมินะครับปุ๊บ จะเห็นว่า ผมขยายขึ้นดูนะครับ โอเค ตอนนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิห้องนั่นเองนะครับ ผมเทน้ำลงไปนะครับ ครั้งละ ห้าสิบ ซีซี สองครั้ง หนึ่งร้อย ซีซี นะครับ ก็ยังคงเป็นอุณหภูมิห้องอยู่นะครับ จากนั้นผมค่อยๆหย่อนโซเดียมลงไป ปึ๊บ จะเห็นว่า อุณหภูมิที่อยู่ในบีเกอร์ก็ลด นะครับ ตอนนี้ผม นะครับ กดกราฟขึ้นดู จะเห็นว่าอุณหภูมินะครับ ขึ้นกระโดดขึ้นไปสูงเลย นะครับ ตรงนี้ ก็สามารถที่จะดูได้ในส่วนของอสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน บีเกอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวมวลนะครับ ค่า พี เอช ที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวของแข็งหรือตะกอนที่เกิดขึ้นนะครับ ความดันนะครับ ตัวปริมาตรต่างๆนะครับ อันนี้สามารถที่จะหาได้ นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ detect ได้จากค่ากราฟนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นกราฟหนึ่งกราฟนะครับ สามารถ detect ได้หลายๆบีเกอร์หรือว่าหลายๆตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ detect ค่าต่างๆที่เกิดขึ้นในอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แบบ real time เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม